สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 23แล้วครับ วันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 23 ครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับมีแนวทางครับ เอามาให้พี่น้องสุผู้สุคนเบิ่งเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับก็ได้มาขอนำเซียนนอนนาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับสำหรับงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปแล้วครับทางเซียนนอนนาเพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัยครับทาง FC เนี่ยครับเพราะว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาล่ะครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ งวดวันศุกร์เนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาล่ะครับสำหรับเซียนนอนนางวดที่แล้วเพิ่นให้รูดไปที่ 8 กับ 9 ครับก็เข้า9อยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขที่ออกก็92 ครับ 50 92 50 เป็นเลขล่างครับ 50 92 ครับก็8กับ 9ก็มา9ล่ะครับแต่ว่าเพิ่นเด่นไปที่ 8 ครับนี่ก็เป็นเลขวินของเพิ่นครับ นี่เป็นเลขวินเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวินของเซียนนอนนาเพิ่นวินไปที่ 1789 1789ก็มา9ครับ มา9ตัวเดียวครับ มา9ครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่มากก็มี 78 78 81 80แหละครับ 9เพิ่นจับมา 98 97 94ครับบ่มี 92นะครับเนาะครับก็หลุดไปครับสำหรับเลขจับคู่6คู่แหละครับ เลข 3 ตัวมีอยู่ 2 หางเพิ่นให้มา 2 หาง 840 018 ครับ 840 018 2 หางก็หลุดไปครับเพิ่นเน้นไปที่8แหละครับเพิ่นบ่ได้เน้น9ครับสำหรับเพิ่นกลมเด่นกับ98ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ครับสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นนะครับเนาะครับ ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อครับ เด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักทางลาวล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ หลายอาจารย์ครับคำนวณกันมาก็บ่คือกันล่ะครับจักสิเข้าอาจารย์ได้แน่เนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ว่าของเพิ่นเต็มที่แล้วครับ ดีเด่นมาตลอดนะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ทางเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดติดตาม ทางเซียนนอนนาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 23 เป็นวันจันทร์นะครับ ธันวาเนาะครับเนาะ ครับ ธันวาคม 67 ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ปีใหม่แล้วครับ สำหรับเซียนนอนนาชุดนี้ครับ เลขรูด รูดไปที่ 4 กับ 8 ครับ 4 และ 8 ครับ สำหรับเลขวินครับ เอาไปวินเบิ่งนะครับเด้อครับ ก็มี 3 3 4 2 8 3 4 2 8 2 4 3 8 ก็ว่าได้ครับ เอา แล้วแต่สิกลับไปกลับมาล่ะครับ มักเอาครับ จับเอาครับ มีเลขสี่ตัวครับ สำหรับจับคู่ครับ ที่นี่จับคู่ เซียนนอนนาให้หกคู่คือเก่าครับ หกคู่ก็มี 43 แหละครับ 43 43 45 45 47 47 47 สำหรับ 8 ครับ 8 ที่นี่ครับ เพิ่นให้ไป 8 85 85 87 ตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อครับ 84 48 84 ก็ว่าไปครับ กลับเอาครับ ไปกลับเอาครับ 84 ตัวสุดท้ายครับ เน้นไปที่ 84 ครับ สำหรับเลขสามตัวครับ เลขสามตัวก็งามอยู่ของเพิ่น มางามงามครับ ทางแอดก็มักนำอยู่ครับ 5 7 5 7 8 5 7 8 4 3 4 ครับ ชุดนี้คืองามครับ มางาม มาสวยมางามครับ ชุดนี้ครับ จับไปเด้อครับเด้อครับ จับไปเด้อครับ ของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาครับ ตัวกลมของเพิ่น เพิ่นกลมเด่นไปตัวใดแน่ล่ะนี่ กลมเด่นไปตัวใดแน่เนาะบาดนี้ เซียนนอนนา งวดวันที่ 23 รูดครับ ตัวเก่งของเพิ่นเป็น 4 ครับ เด่น 4 ไปเลยครับ รอง 8 ครับ รอง 8 ครับ กะอย่าถิ่มครับ เลขซุมนี้ครับ มักกะจัดครับ 3428 3428 ครับ กลมเด่นของเพิ่นก็ 8448 แหละครับ 85 ตัวรองนะครับเด้อครับ 85 ก็อย่าไปถิ่มสำหรับตัวเลข 85 ครับ เลขสามตัวนี่สวยงามมากเลยครับนี่ครับ 578 นี่ครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ที่นี่ครับ มื้อแลงนะครับเนาะ มีเฮครับ 2 ทุ่ม สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาก็งวดวันที่ 23 รูดไปที่ 4 กับ 8 ครับ เด่น 4 แหละครับ เด่น 4 เนาะครับเนาะครับ เด่นไปเลย 4 นี่ครับ สิอยู่บนอยู่ล่างก็จับเอาครับ สำหรับเลขรูด 4 ครับ บนล่างครับ ข้อวินก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวิน วินเอาครับ 3428 ครับ เลขวิน 3428 จับคู่กับ 43 45 47 47 85 แล้วครับ 85 ตัวรองของเพิ่น 87 84 ตัวกลม กลมเด่นไป 84 อันนี้เป็นตัวเลขครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ชุดนี้ เลขสามตัว เลขสามตัวมีอยู่สองหาง 578 578 434 ครับ 434 เอามีแค่นี้ครับ เลขบ่มีติดหนึ่งแล้วนะครับเนาะครับ เลขบ่มีติดหนึ่ง สวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ พิจารณาเบิ่งครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อครับ เพื่อความสนุกสนานครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ